สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ตามมาดูความดกของมะนาวที่ใช้อีลิกเพนโตนะครับ อันนี้ฉีดไปได้แค่สองครั้งนะครับ เว้นช่วงกันก็แค่ เอ่อ เว้นช่วงหนึ่งเดือน ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่เห็นว่าเจ้าของว่าดกมาก ก็เลยตามมาดู นี่นะครับ ต้องมุดเข้าไปใต้ต้นนิดนึง นี่นะครับ เท่าที่เห็นตรงนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม รุ่นเนาะ เนี่ยรุ่นที่หนึ่งครับ รุ่นที่สอง นี่รุ่นที่สอง รุ่นที่สาม มีสามไซส์ อ่ะ อันนี้ใบอาจจะแบบขมุกขมัวนิดนึง เพราะว่าไม่นิดอะ ขมุกขมัวเยอะเลยแหละ เพราะว่ามันติดถนนเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสังเคราะห์แสงอะไรพวกนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่ คือก่อนหน้านี้คือมัน มันไม่ มันไม่ติดดอกอะครับ เจ้าของก็พยายาม เอ่อ ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้มันติดลูกติดดอก แต่มันก็ไม่ติด สุดท้ายก็เอาอีลิกเพนโตมาฉีดครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่า เขาบอกว่ามะนาวถ้าไม่ปล่อยให้อด มันจะไม่ติด มันจะไม่ติดดอกติดผล ในทางกลับกันที่ผมได้สั่ง ได้ ได้เรียนรู้กับ เอ่อ เคสนี้ก็คือว่า ความสมบูรณ์ครับ ความสมบูรณ์ของ ความสมบูรณ์บูรณ์ของพืช ทำให้เกิดการติดดอกออกผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำเกษตรแบบไม่บังคับเขานะครับ นะฮะ อันนี้ โอ้โห เห็นไหมครับ นี่ครับ ไล่ไปครับ นะข้างในอีกครับ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามีที่แค่จุดเดียว อ่ะ โอ้โห ถูกเนี่ย ไง นี่ครับ นี่ครับ <coughs> เยอะมากครับ หลายรุ่น ประมาณว่ามีมะนาวให้กินได้ทั้งปี เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเก็บ <laughs> เก็บไว้ที่ร่วงๆก่อน เพราะตอนนี้มะนาวมีค่า เราสามารถเอาไปกลั้วไว้ได้เลย เอาไปฆ่าเชื้อโรคโควิดได้นะครับ ก็คือตอนเช้ามาปุ๊บเราเอาเกลือผสมน้ำอุ่น แล้วก็กลั้วคอ หลังจากนั้นเราก็ใช้เนี่ยครับ มะนาวฝานเป็นชิ้นบางๆ หรือว่าบีบเป็นน้ำก็ได้ ผสมน้ำ ผสมน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่น แล้วก็กินเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้แล้ว อ่ะ มาต่อครับ มะนาวดก เนี่ยครับ ดูความดกของเขาครับ เยอะมากครับ แอบก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กๆ ไล่ขึ้นมาครับ ไล่ขึ้นมา เนี่ยครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็อยากจะฝาก เอ่อ เกษตรกรทุกท่านนะครับ ทุกสายพันธุ์พืช สามารถใช้ อีลิท เพนโต ได้ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอให้มั่นใจครับว่าของดีๆ ราคาไม่แพงมันมีอยู่จริงครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ